วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยหัวข้อหนึ่ง ซึ่งหลายคนที่ภาวนามักจะเจอ และบางครั้งก็ทำให้ดีใจลมๆแล้งๆ บางครั้งก็ทำให้กลัว บางครั้งก็ทำให้สับสนจนจะเลิกปฏิบัติเลยก็มี หัวข้อนั้นคือ เห็นแสงตอนนั่งสมาธิ เท่ากับก้าวหน้า หรือแค่ภาพในสมอง หลายคนเจอแสง แล้วรีบสรุปว่า โอ้ เราบรรลุแล้วหรือเปล่า บางคนเห็นแค่ประกายวูบวาบ ก็ตกใจกลัวว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับ บางคนเห็นแสงสว่างคล้ายพระอาทิตย์ แล้วคิดว่าเป็นฌาน บางคนไม่เห็นอะไรเลย แล้วสงสัยว่า ฉันผิดปกติหรือเปล่า วันนี้เราจะมาวางใจให้ถูก จะมาคุยอย่างธรรมดาธรรมดา แต่ลึกถึงแก่นของธรรม เพื่อให้ทุกคนภาวนาอย่างมั่นใจขึ้น ไม่หลงและไม่กลัว ประสบการณ์เรื่องแสงที่คนปฏิบัติเจอบ่อย เวลานั่งสมาธิใหม่ๆ จิตที่เริ่มสงบจะเริ่มรับรู้ละเอียดขึ้น ธรรมชาติของมันคือ จะเห็นสิ่งที่ปกติไม่ได้สังเกต บางคนเห็นแสงสีขาวนวลๆลอยมา บางคนเห็นแสงฟ้า เขียว ม่วง บางคนเหมือนเห็นพระ เห็นดวงแก้ว บางคนเหมือนมีไฟฉายอยู่ในสมองส่องออกมา สิ่งเหล่านี้เกิดกับคนภาวนาเป็นล้านๆคนทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่สิ่งเหนือมนุษย์ ไม่ใช่สัญญาณว่าบรรลุธรรม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใด ทั้งหมดเป็นเพียงอาการของจิตที่เริ่มละเอียดขึ้นเท่านั้น แสง จริง หรือภาพที่สมองสร้างขึ้น ตรงนี้สำคัญมาก หลายคนถามว่า ที่เห็นเป็นจริงหรือภาพในสมอง คำตอบคือ ทั้งสองอย่างเป็นไปได้ทั้งคู่ และเราไม่จำเป็นต้องไปแยกแยะด้วยซ้ำ ทำไม เพราะงานของเราไม่ใช่การพิสูจน์ว่า แสงเกิดจากจิตภายใน หรือสมองสร้างภาพ แต่คือ รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่เผลอตามมันไป ง่ายแค่นั้นจริงๆ แต่เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ทำไม่เป็น เพราะพอเห็นแสง ใจจะรีบตื่นเต้น รีบคิด รีบตีความ รีบดีใจ รีบตกใจ ลองสังเกตนะครับ ในขณะที่เรากำลังตื่นเต้นว่าเห็นแสง แท้จริงจิตเราก็หลุดจากสมาธิไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ 3 ทำไมแสงจึงเกิดขึ้น แสงที่เห็นในสมาธิเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น 1. แสงจากความสงบของจิต เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่น มีสมาธิ ระดับความละเอียดของประสาทสัมผัสจะเปลี่ยนไป บางครั้งเกิดภาพในมโนจิตอย่างอัตโนมัติ เหมือนเวลากำลังจะหลับ 2. การกำหนดจิตแรงเกินไป บางคนเพ่งมากเกินไป จนเกิดปรากฏการณ์ในสมอง คล้ายภาพหลอนเบาๆ ฝึกไปเรื่อยๆ จะรู้ว่ามันเป็นธรรมดาของผู้เพ่งเกินเหตุ 3. สัญญาเก่า ความจำเก่า เช่น คนที่เคยเห็นภาพดวงไฟตอนเด็กๆ เวลาจิตสงบ สมองจะดึงภาพเหล่านั้นขึ้นมาได้ง่าย 4. ความอยากเห็นสิ่งพิเศษ อันนี้พบเยอะมาก พออยาก จิตจะสร้างภาพให้ มนุษย์มีความสามารถสร้างภาพหลอกตัวเองได้มหาศาลโดยไม่รู้ตัว ส่วนที่ 5 จุดที่คนส่วนใหญ่หลงคือ ตีความผิด พอเห็นแสง หลายคนสรุปเองว่า นี่คือปิติขั้นสูง นี่คือฌาน นี่คือองค์เทพมาโปรด นี่คือจิตเดิมแท้แสดงตัว บ้างก็ไปไกลกว่านั้น ประกาศว่าตนบรรลุ หรือตนมีญาณพิเศษ ทั้งที่ความจริงอาจเป็นเพียงภาพในสมองที่เกิดเพราะเพ่งเข้มเกินไปเท่านั้น นี่คือจุดที่เสี่ยงที่สุดของการปฏิบัติ ไม่ใช่เพราะแสงอันตราย แต่เพราะความยึดติดในสิ่งพิเศษอันตราย ผู้รู้จริงพูดเสมอว่า ธรรมะไม่ต้องมีแสงประกอบ รู้กาย รู้ใจตามเป็นจริงก็พอแล้ว ส่วนที่ 6 ประสบการณ์ตัวอย่าง ลองฟังเรื่องนี้ มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาครูบาอาจารย์ บอกว่าเวลานั่งสมาธิ เห็นแสงสีทองสว่างจ้า เหมือนมีดวงอาทิตย์อยู่ในหัว เห็นชัดจนรู้สึกว่า นี่แหละแสงธรรม ครูบาอาจารย์ถามเพียงคำเดียว เวลาเห็นแสง ใจยังโลภ โกรธ หลงอยู่ไหม โยมตอบว่า ก็ยังโกรธสามีอยู่ค่ะ ยังหงุดหงิดลูก และก็ยังกลัวอนาคต ครูจึงยิ้มเบาๆ แล้วตอบว่า งั้นแสงนั้นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เพราะสิ่งที่ทำให้ทุกข์ยังอยู่ครบ นี่แหละครับ ธรรมะง่ายแบบนี้เอง แต่เราทุกคนดันไปหาของอลังการจนเกินความจำเป็น ส่วนที่ 7 วิธีวางใจที่ถูกต้องเมื่อเห็นแสง เมื่อแสงเกิดขึ้น ให้ตั้งหลักแบบนี้ 1. รู้ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ต้องดันให้ชัด ไม่ต้องผลักให้หาย รู้เฉยๆ เหมือนดูเมฆลอยผ่าน 2. ไม่เพ่ง ไม่จ้อง ไม่ตาม การจ้องทำให้อาการแสงรุนแรงขึ้น และทำให้จิตตึง 3. สังเกตใจตัวเอง ไม่ใช่ดูที่แสง ถามตัวเองว่า ตอนนี้ใจเป็นอย่างไร สงบ หรือฟุ้ง เฉย หรืออยาก เป็นกลางหรือไหลตาม นี่ต่างหากคือแก่นของภาวนา 4. ถ้าแสงหาย ให้รู้ว่าหายก็เป็นธรรมดา ไม่เสียดาย ไม่กังวล ไม่หงุดหงิด เพราะสิ่งที่เราควรตามดู ไม่ใช่แสง แต่คือความอยากให้แสงอยู่นั่นเอง ส่วนที่ 7 แง่ธรรมลึก แสง เท่ากับอรูป เท่ากับฌาน หรือเท่ากับนิมิต หลายคนสงสัยว่า แสงนี่ใช่นิมิตของฌานไหม คำอธิบายแบบไม่วิชาการเกินไปคือ ถ้าจิตยังฟุ้งซ่าน แสงที่เห็นเท่ากับภาพสัญญา ถ้าจิตเริ่มเข้าฌานแต่ยังไม่ตั้งมั่น แสงเท่ากับนิมิตลวง ถ้าจิตสงบดีมาก แต่ไม่หลงแสง แสงเท่ากับนิมิตขั้นสมาธิ ถ้าจิตตั้งมั่นในฌานจริงๆ ไม่สนใจแสงอะไรทั้งนั้น นี่คือความต่างสำคัญ ก้าวหน้าขึ้น ไม่ได้มีของอลังการมากขึ้น แต่มีความวางเฉยมากขึ้น ธรรมะสูงขึ้น คือสิ่งที่เคยตื่นเต้น ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา ที่เคยหลง ก็เห็นว่าไม่ใช่สาระ ที่เคยถือว่าพิเศษ ก็กลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ ส่วนที่ 8 คำสรุปแบบผู้ปฏิบัติ พูดให้ง่ายที่สุด เห็นแสง เท่ากับปรากฏการณ์ทางจิต ไม่ได้ดี ไม่ได้เสีย ไม่ใช่ก้าวใหญ่ ไม่ใช่พลาดใหญ่ แต่ถ้าเผลอหลง เท่ากับปัญหา ถ้ารู้ทัน เท่ากับธรรม ภาวนาที่แท้จริงคือ รู้กายตามจริง รู้ใจตามจริง เห็นว่ามีแสงก็รู้ ไม่มีแสงก็รู้ อยากให้มีก็รู้ ไม่อยากเห็นก็รู้ รู้ทั้งปวงแบบไม่ไปเป็นเจ้าของมัน นี่คือการภาวนาตามทางสายกลาง ทางที่ปลอดภัย และเป็นทางที่ครูบาอาจารย์ทุกท่านย้ำเสมอ สรุปธรรมะปิดท้ายอย่างสงบ พี่น้องผู้ฟังครับ แสงที่เห็นไม่ใช่สัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความก้าวหน้าอยู่ที่ใจเราหลงน้อยลงหรือไม่ ถ้าเห็นแสงแล้วเรียบเฉยขึ้น ตื่นเต้นน้อยลง หลงน้อยลง รู้ธรรมดามากขึ้น นี่ต่างหากคือความก้าวหน้าที่แท้จริง สุดท้ายนี้ สิ่งที่เราควรตามรู้ไม่ใช่แสง แต่คือใจเรากำลังเป็นอย่างไร ถ้าเรารู้ใจได้ตามจริง แม้ไม่เห็นแสงเลยทั้งชาติ ก็ยังเดินถึงจุดหมายได้ แต่ถ้าเห็นแสงสว่างเจิดจ้า แต่ไม่รู้ทันใจที่กำลังหลง แม้เห็นแสงเป็นพันครั้ง ก็ไม่ก้าวหน้า ขอให้ทุกท่านเดินบนเส้นทางแห่งการรู้ตัว ด้วยใจสงบ อ่อนโยน และเป็นกลาง เท่านี้ก็เป็นผู้เจริญในธรรมแล้ว
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ แก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เพราะทุกๆ การกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญ ที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ